นี่ครับมาแล้วครับ บอสบอสบอส ซิงกิ้งคนหลังเขาทำงานอีกแล้วครับตัวนี้ตัวที่สามไซส์สวยๆเก็บเหยื่อชมใหม่ครับตัวนี้ โอ้โห นี่ครับบอส บอสมาแล้วครับ ตัวนี้ไซส์ลาบ นี่เลยครับ กัดซิงกิ้งคนหลังเขาสีส้มหางแดงครับตัวนี้เป็นไซส์ M เล็กลงมาหน่อย action ผิวๆครับ เห็นเป็นกัดแน่นอนถ้ามีปลา นี่ครับ ซิงกิ้งคนหลังเขา มีติดเป่าไว้ไม่เหงาแน่นอน ไซส์สวยๆครับ เอาครับตามหาอีกแต้มครับมีไหม อันตีก็ตีไปตกไปจมนิดนึงครับ สักศอกหนึ่งแล้วก็เจอกลับมา มีตัวดิโฉบแน่นอนครับ โอ้โหมาแล้วครับตัวนึง นี่ครับซิงกิ้งคนหลังเขาครับไซส์ สวยๆครับบอสเลยตัวนี้ ทำงานอีกแล้วครับ ไซส์ เบ้งๆนะครับนี่ครับในเรือนั่นตัวนี้ ซิงกิ้งคนหลังเขาครับมีติดเป่าไว้ไม่เหงาแน่นอน